พาไปชมร้านหมูกระทะอร่อยๆ แล้วก็จะพาไปชิมกันด้วยในวันนี้นะคะ กับร้านเต่าบ้านนอก ร้านบรรยากาศบ้านนอกแต่อยู่ในตัวเมืองค่ะ นี่เลยนะคะ ร้านหมูกระทะบรรยากาศดีสไตล์วินเทจอยู่ใจกลางเมืองโคราช ชื่อร้านว่าเต่าบ้านนอกนะคะ เป็นร้านขายหมูกระทะแจ่วฮ้อน แล้วก็ยังมีอาหารอีกหลากหลายเมนู โดยเจ้าของร้านก็คือพี่เต๋าค่ะ นายทิติวัฒน์เทียมรัตน์นะคะ เจ้าของร้านเต่าบ้านนอก เล่าที่มาของร้านว่าเกิดมาจากสถานที่ตั้งร้านแห่งนี้ ตอนแรกที่ได้ผ่านมาได้มาสัมผัสกับบรรยากาศ พบว่าที่ตรงนี้เป็นบรรยากาศธรรมชาติทุ่งโล่ง เย็นสบายคล้ายกับอยู่บ้านนอก ทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ชวนให้คิดถึงบรรยากาศตามบ้านนอกคอกนา แต่ว่าที่แห่งนี้อยู่ใกล้เมืองมากๆ อยู่ห่างจากลานย่าโม ใช้เวลาขับรถมาเพียง ห้า นาทีก็ถึง ถ้าหากอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ตามปกติแล้ว เราอยากจะไปกินอาหารตามร้านแบบนี้เนี่ยต้องขับรถออกไปจากตัวเมืองไกลถึง สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรเลย ทางพี่เต๋าเองก็เลยผุดไอเดียค่ะ อยากนำเอาความเป็นบ้านนอก มาใส่เอาไว้ใจกลางเมือง ก็เลยไปติดต่อขอเช่าที่ แล้วก็เริ่มมาขุดบ่อน้ำ เนื่องจากคิดว่าความเป็นบ้านนอกนั้นต้องมีบ่อน้ำอยู่คู่ด้วย แล้วก็เริ่มสร้างโครงสร้างจากงานไม้เป็นหลัก โดยนำเอาไม้เก่าที่มีอยู่มาค่อยตกแต่งต่อเติม เป็นระเบียงไม้ รั้ว โต๊ะไม้ เก้าอี้ไม้ก็ทำมาจากหน้าต่างบ้านเก่า แล้วก็มีการนำไม้เก่ามาสร้างเป็นทางเดินไม้ แล้วก็สร้างเป็นจั่วไม้ที่มีเพียงโครงไม่มีหลังคา เพื่อให้ความโล่งสบาย จากนั้นก็เริ่มประดับตกแต่งไฟเพิ่มความสวยงาม ส่วนสูตรหมูกระทะกับแจ่วฮ้อนเป็นสูตรที่เคยทำกินกันภายในครอบครัว แล้วก็ค่อยๆปรับปรุงจนได้รสชาติที่ถูกปาก เมื่อทุกอย่างพร้อมก็เริ่มมาขาย โดยเริ่มแรกไม่จ้างพนักงานค่ะ ทำกันเพียงกับเพื่อนสองคนเท่านั้น แล้วก็มีโต๊ะบริการลูกค้าไม่กี่โต๊ะ แต่พอเปิดได้ไม่นานปรากฏว่าลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนต่อเนื่อง เพราะว่าติดใจในรสชาติของอาหารและบรรยากาศของร้านที่ไม่เหมือนใคร ด้วยความตั้งใจของเจ้าของร้านนะคะ ก็เลยอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ความเป็นกันเอง เมื่อมานั่งทานอาหารที่ร้าน จะได้บรรยากาศเหมือนรู้สึกว่านั่งทานอยู่ที่บ้าน เงียบสงบ สามารถคุยกันได้ แล้วก็มีอาหารที่อร่อย จนเป็นที่มาของชื่อร้านว่าเตาบ้านนอก และปัจจุบันลูกค้าเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ จนทางร้านเตาบ้านนอกต้องขยายโต๊ะเพิ่มแล้วนะคะ ส่วนเมนูหลักๆค่ะ ก็จะมีเมนูหมูกระทะ น้ำจิ้มรสเด็ดขายในราคาเริ่มต้นชุดละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็ยังมีแจ่วฮ้อนที่มีน้ำซุปสุดแซ่บเด็ดที่สุดเลย ราคาเริ่มต้นชุดละ หนึ่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ นอกจากนี้มีเมนูอาหารทานเล่นอีกหลากหลายเมนูเลยนะคะ จานละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น ซึ่งร้านเต่าบ้านนอกเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบเจ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสาม นาฬิการ้านตั้งอยู่เยื้องกับวัดหัวสะพาน ชุมชนหัวสะพาน ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา ท่านใดสนใจโทรศัพท์สอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง เก้า ห้า ห้า เก้า ค่ะ